อ่ะ เชื้อเพลิงมาแล้วครับ ใครอยากได้เติมเอาครับ อ่าไม่เติมก็ไม่เติมก็จอด
โรงทานน้ำมัน
เออโรงทานน้ำมัน
โรงทานน้ำมัน
เกมน้อยบอกว่าโรงทานน้ำมันครับ
เอารถมาเทียบเลยดูเอาทางใหญ่เลย
อ่า
กลับบ้านไปมาตู้
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
เอเชีย
ฮะ
เอเชีย
อะไรนะ
เอเชีย
อะไรนะ
เอ
เอไหน ไม่ใช่เอเสียมันเปิดได้เป็น ไม่มันอยู่ที่สวิตช์ตรงนั้นน่ะต้องบิดบิดให้แน่นๆ เมื่อกี้เอเชียเต็มๆเลยเอเชีย
เอเชีย
เอเชีย ต้องไปตรวจดูในกระบะกันครับในในใน ในรถเก๋งก่อน เอาเอาลุยลุยพี่น้องใครอยากได้เติมเอา ไม่ใช่ว่าเติมฟรีนะเว้ยเติมคิดตังค์นะอย่าไปดีใจมาก อนุอย่าดีใจมากว่าหิ้วไปทีละสองนะเขาเติมเสียเงินนั่นน่ะ นี่ฮะ คันนี้ครับ พี่ใหญ่ของเรา เอออาจารย์นุครับ ผู้เฝ้าบอ <laughs> เดี๋ยวเราไปเที่ยวอำเภอเมืองแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลับไปเที่ยวอำเภอเมือง
อำเภอเมืองก่อน
เออเราไปหากินแต่นั้นแหละ ชีวิตต้องสู้ต่อไปครับพี่น้องเนาะ
ครับ
คนเราต้อง ไม่คำว่ายอมแพ้ครับทีมงานของเราครับทีมงานอำเภอเมือง ทีมงานอำเภอกระสังครับพวกเรา อ่าไม่มีคำว่ายอม สู้ตาย
ว่าจะไม่วิ่งแล้วเช้าสู้ไม่วิ่งอ่ะได้ตั้งหกเที่ยว
อ่า ว้าเมื่อกี้นะ
น้ำมันหมด
เอาบ่อน้ำมันหมดนะ โอ้ยเนาะทำบาปกันแต่วะ เสียโอกาสแล้วนะแม่นะ
ครับ
โอ้นี่ฮะ พวกเราก็ เนาะไม่มีใครว่าสนุกหรือชอบแล้วครับแบบนี้เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ครับ มาด้วยใจทีมงานเรามาด้วยใจทุกคน
โอ้ มีเลย โคตรเย็นเลยหมอ
พร้อมที่จะลุยครับ
พร้อมรบ
พร้อมรบพร้อมรบ ของแค่นี้เอาเรามาอยู่นู่นเนาะ
ครับ
งานแค่นี้เอาเราไม่อยู่หรอกเพราะว่าพวกเรา สู้ตายดิ้นตายอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาครับกับงาน ถ้าง่ายมากคงไม่ถึงเราครับ <laughs> แต่ว่าวันพระคงไม่มีหนเดียวหรอกครับพี่น้อง
ครับ
เนาะ วิ่งจนหมดงวดแล้วครับ
ครับ
วิ่งจนหมดงวดแหละ
ครับ
ไม่หมดรถเนาะ
นี่จะหมดม่วงครับ หมดม่วงครับรถไม่หมด
<laughs> รถไม่หมดรถยังอยู่นะ ยางก็เริ่มร่อยหรอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปหายางมาให้สายแล้วนี่ อยากได้ตอนไหนบอกเด้อ เดี๋ยวจัดมาให้
เริ่มหมดลายแล้ว
ฮะ
ยางเริ่มหมดลาย
เริ่มหมดลายแล้วคนยังเหลือบ่ อ้าว ระวังระวังเด้อหลุดเด้อเพิ่น ลุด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  ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาใส่ถังเลยได้ไหม ว่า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  เออ ต้องถึงมือเกมน้อยร้อยลีลาเลยเว้ย ผู้จัดการเสียของเลย ว้าทับแขนผู้จัดการเลย เลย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 ระวังระวังข้างบนระวังตกใส่ขานี่ ไม่ใช่ว่าเล็บขบนะ เน่าเลยนะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มา ลองดูพี่น้อง โอ้โหเมื่อวานก็ตกหนักครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานก็ หน้าบูดหน้าเบี้ยวหมดครับ เหนื่อยครับ ระวังระวังระวังอ่ะ ระวังขาเราระวังขาเรา ระวังโดนฟันอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวนี้เลยไปเลย
อย่าเผลอละกัน
ไทยเลย
เดี๋ยวไอ้พัดออกมา
ไทยเพี้ยงเลย ไทยตอนนี้ลูก
ไอ้พัดออกมา เนี่ยไว้ใส่โกเบกันดูก็ โกเบปัด
เอออีกครั้งนึงเอาไว้บนนั้นแหละ
ว่าโกเบไอ้พวก
เอาไปใส่บนนั้น
เจจีปัดล่างเจจี
ยังไม่หมด
ไว้เนี่ย
ใส่รถไถ
ไปทำอะไรทำประมาณอยู่ครับ
อ่ะ
โอ้ยยังฝากเลย
ไม่หมดหมด
วันนี้ครับ คันนี้ครับมาแล้วครับผม ลาวลำไปมาดครับ หลังจากที่หายไปหลายวันแล้วครับเพิ่งมาเนาะ ว้าลูกพี่กล้องเลยครับโกเบเป็นคล่องเลยวะ เนี่ย คนเชียงราย อาบี้ใส่ยัง ทีมงานพร้อมลุยครับอ่ะปล่อยให้ ธนบุรีแล้วก็ ซับบุรี ทำไปก่อน เดี๋ยวเจอทีมงานสายโหด อ่าทีมงานสายหลอนอาจารย์นุ ช่วยกันพี่น้องช่วยกันลุยลุยลุย ทีมงานพวกเราช่วยกันครับ รีบจัดรีบลุย รีบปั่น
เราเรียกให้ไปขับ เอาท่อ พี ซี ได้ไหมเนี่ย
เออของแกก็เอาไว้แล้วนะ เอาไว้แล้วนะ
ของเราไม่รีบครับรอให้ดินแห้งครับ วันนี้จันทร์วันหนึ่งทุ่มป่ะ
ครับ
เราเที่ยวทำ
รถขุดชอบนี้ก่อนครับ
<laughs> นี่พูดเสียงดังไอ้ต่างหากก็คือท่านนี้
งานเที่ยงทำ
<laughs>
ทำไม่รำทำไม่นาน
เออแต่เราทำไม่นานเลยฮะทีมงานวัยรุ่นกระสังของเราครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ จะเริ่มบรรเลงแล้วครับ เริ่มลุยแล้ว อ่ะ อาจารย์แบงค์ปั่นก่อน อ่าลุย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  หนึ่งสองสามสี่ห้ามีรถรอๆครับผม คันนี้ครับ ทีมงานจากสุรินทร์ครับผม อาจารย์วีครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยครับพระเอกกระสังของเรา อ่าอาจารย์เกม แล้วก็อาจารย์นุครับทางด้านนี้ สีแดงแดงแรงฤทธิ์คันนู้นก็น่าจะเป็นอาจารย์เลิศครับแล้วก็อาจารย์เพชรครับผม มา ลุยลุยลุยพี่น้องลุยลุย จัดไปจัดไป ไปไหนครับ ได้ซื้อน้ำมาไหม ว้าเฮ้ย อะไร ฮะ กล้อง ไปไปทีมงานไปไปลุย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  ได้เวลาบรรเลงแล้วครับได้เวลาลุยแล้ว เฮ้ยอะไร จังเตียเตี้ยฮะ เห็นได้ไหม แต่ปีพอย ไม่แรงทางหน้า รถไอ้ซัลแรง คันนี้ไม่มี โกเบลโก เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม คันนี้ครับ ไม่มีตัวดูดน้ำมันอัตโนมัติครับเพราะเป็นรุ่น standard เนาะคันนี้ ไม่มี แล้วก็ไม่เคยได้หยุดครับตั้งแต่ซื้อมาคันนี้ อัดอย่างเดียวเนาะ อันนี้อัตโนมือครับผมใช้แรงหมุนนะครับ อาจารย์แบงค์บอกว่าไม่ต้องอัตโนมัติหรอกอัตโนมือเหลือๆเนาะ ไม่มีปัญหาครับแค่แค่นี้ ใหม่ๆก็ธรรมดาพอนานไปก็หน้าเริ่มเขียวแล้วครับ อ่ะสู้สู้พี่น้องสู้สู้ จะได้ลุยแล้วครับแดดจัดๆอย่างเงี้ย ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องฝนไม่เคยกลัวครับเพราะว่าไม่รู้ทำยังไงเนาะกลัวไปก็เท่านั้นครับ กลัวไปก็เท่านั้นว่างั้น ต้องลุยครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับเนาะกับน้องๆทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ จะเริ่มบรรเลงแล้วครับเนาะเริ่มช่วงบ่าย ลงไปลุยต่อ ชีวิตต้องสู้ครับพี่น้องสวัสดีครับ